คุณผู้ชมอาจจะตกใจกับข่าวข่าวนี้นะคะ เพราะว่าฝ่ายปกครองร่วมกับสาธารณสุขอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เขาไปจับลูกสาวอสมคนหนึ่ง ลูกสาวอสมคนนี้คุณผู้ชมอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขาลักลอบต้มน้ำกระท่อมขายให้กับคนทั่วไป แล้วก็ขายให้กับนักเรียน แล้วก็มีการผสมน้ำเชื่อม แล้วก็ผสมสีผสมอาหาร เพิ่มสีสันดึงดูดลูกค้าด้วยค่ะ นายธนธรพลไขว้พันธ์ปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นำเจ้าหน้าที่อสร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งค่ะตั้งอยู่ริมถนนสายนางรองบุรีรัมย์ชุมชนทุ่งแหลมเขตเทศบาลเมืองนางรองหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่นะคะว่ามีผู้ลักลอบขายน้ำต้มใบกระท่อมมีเด็กและเยาวชนไปซื้อกินแล้วก็เกิดผลข้างเคียงกับสุขภาพนะคะ เมื่อไปถึงก็พบนางสุรีมาศแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าอสมเธออยู่กับลูกสาวของเธอค่ะแล้วก็ยายจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ขอเข้าตรวจค้นภายในบ้านตามที่มีการร้องเรียนซึ่งจากการตรวจค้นก็พบน้ำต้มใบกระท่อมแช่อยู่ในถังภายในบ้าน สี่สิบห้า ขวดน้ำเชื่อมสำหรับผสมน้ำกระท่อมอีก สามสิบเจ็ด ขวดรวมทั้งสีผสมอาหารรสชาติต่างๆหลายชิ้นนอกจากนั้นยังพบหม้อที่ใช้สำหรับต้มน้ำกระท่อมใบกระท่อมสดขวดพลาสติกแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้บรรจุน้ำกระท่อมจำนวนหนึ่งด้วยนะคะพบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งชิ้นจึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง ขณะที่ลูกสาวของอสมอายุ สิบเจ็ด ปียอมรับนะคะว่าน้ำกระท่อมและบุหรี่ไฟฟ้าที่ตรวจพบเป็นของตนเองโดยต้มขายคนเดียวคนในบ้านไม่รับรู้หรือว่าเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ฮะใครใครชวนทำเรากับแฟนเราหรือว่าเราทำเอง
ไม่ หนูทำเองค่ะ
เออเราไปเอาสูตรมาจากไหน
ก็ลองเรื่อย ๆ เลยค่ะ
อ่าฮะแล้วอ่ากลุ่มลูกค้าเป็นใคร
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่พวกทำงานขับรถพ่วง อะไรแบบนี้ค่ะ
เอ่อมีนักเรียนไหม
ส่วนน้อยค่ะ
ส่วนน้อยรายได้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เยอะเท่าไรค่ะ
ต่อวันเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ พัน กว่าบาทค่ะ
พันกว่าบาทแล้วสี่ห้าเดือนคือมันก็อยู่ได้ใช่ไหม
มันก็พออยู่ได้
เออแล้วแล้วหนูรู้ไหมลูกว่ามันผิดกฎหมาย
รู้ค่ะ
เออแล้วแล้วแม่เราก็เป็นถึงอสมนะ
ค่ะ
แม่ไม่บอกแม่ไม่ห้ามปรามเราเหรอ
ห้ามค่ะ
แต่เราไม่ฟังแม่เออแล้วรู้ไหมว่าวันหนึ่งเราจะถูกจับอ่ะ
ค่ะ ก็คิดไว้เหมือนกัน
คิดไว้อยู่เอ่อถามนิดนึงแล้วแล้วเราแล้วเราเลือกขายขวดละห้าสิบบาทเนี่ยเราเราเราปรุงเองทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขนำตัวผู้ที่กระทำผิดแล้วก็ของกลางเนี่ยค่ะส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.นางรองดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะการต้มน้ำกระท่อมเพื่อจำหน่ายมีความผิดตามกฎหมายมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สอง ปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะคะ
ครับ